ครับพบกับช่อง PraTo Share เช่นเคยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องกันก่อนรับชมได้เลยครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนวิธีการแชร์โพสต์ ig ของเราลงสตอรี่ ig นะครับ ก็เป็นการแชร์โพสต์ลง ig Story ของเรา ขั้นตอนง่ายมากครับ ขั้นตอนแรกให้เราไปอัปเกรดไปอัพตัว ig นะครับ เราก็ไปเข้า Google Play Play Store นะครับทำการอัปเดตตัว ig ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ซึ่งเวอร์ชันล่าสุดในปี หกสี่ มันสามารถกดแชร์โพสต์ไปที่ ig Story ได้ อัปเกรดเสร็จเรียบร้อยเราก็เข้า ig ได้เลย เดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็วิธีการแชร์โพสต์จะแชร์ได้เฉพาะโพสต์ที่โปรไฟล์เพื่อนหรือโปรไฟล์คนนั้นๆนะครับ เป็นโปรไฟล์สาธารณะ ถ้าใครที่เป็น ig แบบโปรไฟล์ส่วนตัวนะครับ เราจะไม่สามารถแชร์โพสต์ของคนอื่น มาลงในตัวสตอรี่ของเราได้ โดยการกดปุ่มแชร์นะครับ เดี๋ยวเราไปลอง เราก็หาโพสต์ที่ที่เราจะแชร์นะครับ สมมติเราจะแชร์ต้องโปรไฟล์ย้ำนะครับ โปรไฟล์ที่เราจะแชร์ต้องเป็นโปรไฟล์สาธารณะ ถ้าเป็นโปรไฟล์ส่วนตัวจะกดปุ่มแชร์แบบนี้ไม่ได้นะครับ เจอแล้วนะครับ ก็สมมติว่าผมจะเอาโพสต์นี้นะครับ เป็นโพสต์สาธารณะ เรากดปุ่มตรงนี้ได้เลย เห็นไหมครับ ปุ่มแชร์ตรงนี้นะครับ เห็นไหม รูปคล้ายๆ รูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เรากดเข้าไปเลยเนี่ย ใต้รูปเรากดตึ๊บเข้าไป มันจะมีคำว่าตรงนี้เลย เพิ่มโพสต์ลงในสตอรี่ของคุณ อ่า เราจะเพิ่มโพสต์นี้ลงสตอรี่ของเราได้เลยนะครับ เราก็เขียนข้อความได้ test อ่า แล้วกดปุ่มตรงนี้ได้เลย นี่กดตัวฟ้าๆนี้ได้เลย เพิ่มลงสตอรี่ ig ของเราได้เลย อ่า โอเค โพสต์มาแล้วนะครับ นี่คือโพสต์มาแล้ว เราก็กดไปที่สตอรี่โดยการกดตรงนี้ได้เลย เห็นไหมครับ สตอรี่ของคุณตรงนี้ ตึ้ง แล้วกดเข้าไปได้เลย ตรงนี้ก็เป็นการเพิ่มไปสตอรี่ ถ้าเราจะส่งถึงใครเราก็กดส่งตรงนี้นะครับ สตอรี่ได้เลย กดตรงนี้ โอเค เพิ่มโพสต์ลงในสตอรี่ของคุณ อ่า โอเค โพสต์น่าจะเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปกดดูกัน นี่ตรงสตอรี่ของเรานะครับ มุมนี้เลย มุมซ้ายบนตรงนี้เรากดเข้าไปดูได้เลย โอเค โพสต์เข้ามาอยู่ในสตอรี่ของเราเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือตรงนี้โพสต์ของคุณไบรท์นะครับ ก็วิธีการเพิ่มโพสต์ลงสตอรี่ของเราก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ย้ำนะครับวิธีการกดแบบวิดีโอนี้ก็คือสามารถกดจากโปรไฟล์ที่เป็นสาธารณะนะครับ ก็ถ้าใครไม่ได้หรือติดปัญหาอะไรก็สอบถามไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง PraTo Share ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้ช่องได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ